เสิร์ฟข่าวยามเย็นของหงแดง by ป๋องเดอะลิเวอร์ คาร์ราเกอร์ฟันธงอีกเสียง นูนเญซทดแทนมาเน่ได้แน่ อดีตเด็กเก่าแนะหงส์คว้าสองแข้งสิงโตคำราม สื่อเผยเงื่อนไขโบนัสที่หงแดงต้องจ่ายให้กับเบนฟิก้า กล้าทุ่มหน่อยดิ อาเบอร์ดีนอัพค่าตัวแรมซี่เพิ่มเป็น สิบ ล้านปอนด์ สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ กลับมาพบกับเราอีกครั้งกับ channel ป๋องเดอะลิเวอร์ที่จะนำข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนถึงที่ ถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงของหงแดง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารกันได้เลยครับ คาร์ราเกอร์ฟันธงอีกเสียง นูนเญซทดแทนมาเน่ได้แน่ เจมี่ คาร์ราเกอร์ ตำนานกองหลังของทีมลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันผันตัวมาเป็นกูรู commentator ชื่อดังของวงการฟุตบอลอังกฤษ แสดงความเชื่อมั่นว่า ดาร์วิน นูนเญซว่าที่ศูนย์หน้าคนใหม่ของหงแดง จะสามารถเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของซาดิโอมาเน่ที่กำลังจะออกจากทีมไปได้ดีเลยทีเดียว โดยก่อนหน้านี้สจวตดาวนิงอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงทัศนะถึงการที่จะย้ายมาค้าแข้งยังถิ่นแอนฟิลด์ของหัวหอกจอมถล่มประตูชาวอุรุกวัยว่านูนเญซเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมของทางลิเวอร์พูลและคาดว่าจะเข้ามาแทนที่การจากไปของสตาร์ดังทีมชาติเซเนกัลได้อย่างไร้ปัญหาคราวนี้ถึงคิวมิสเตอร์ลิเวอร์พูลอย่างคาร์ราเกอร์ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ว่าสำหรับเรื่องที่ซาดิโอมาเน่ได้ทำการตัดสินใจที่เขาจะก้าวออกจากสโมสรไปนั้นแน่นอนว่าลิเวอร์พูลต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อทดแทนในตำแหน่งที่หายไปของเขาและนูนเญซก็คือคนที่พวกเขาต้องการ ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปมักจะทำได้อย่างยอดเยี่ยมในการเฟ้นหาผู้เล่นที่เหมาะสมเข้ากับระบบแผนการเล่นของพวกเขาอยู่เสมอแน่นอนว่าเมื่อพวกเขาใช้จ่ายเงินก้อนโตไปแล้วและเป็นประเภทของตัวเลขที่เรากำลังพูดถึงอยู่และตัวเลขแบบนั้นเราเคยเห็นกันมาก่อนหน้านี้แล้วที่พวกเขาใช้มันกับผู้เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูอย่างอลิซอนเบเกอร์และเซนเตอร์แบ็กอย่างเวอร์กิลฟานไดและพวกเขาสร้างความแตกต่างอย่างมากอย่างที่คุณเห็นกันมาตลอดจากช่วงเวลาที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องฟื้นฟูผู้เล่นในตำแหน่งแนวรุกเพราะว่าอายุที่มากขึ้นของสามกองหน้าอย่างซาร่า มาเน่ และฟิมิโน่นั้นอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆเข้ามาบ้างพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอดในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมากับลิเวอร์พูลมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่เราจะต้องเห็นมันแตกสลายไปในทางใดทางหนึ่งแต่สักวันมันก็ต้องจบลงในไม่ช้าอยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้วการมาของนูนเยสนั้นถือได้ว่าเป็นการตอบโจทย์ในตำแหน่งเกมรุกได้อย่างชัดเจน คาร์ราเกอร์กล่าวปิดท้าย อดีตเด็กเก่าแน่หงคว้าสองแข้งสิงโตคำรามไมเคิลโทมัสอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลออกโรงกระตุ้นให้ต้นสังกัดเก่าของตนนั้นเซ็นสัญญากับจู้ด เบลลิงแฮมและคาลวิน ฟิลลิปเข้ามาเสริมทัพหลังจากที่พวกเขาเพิ่งปิดดีลคว้าตัวดาร์วิน นูนเญซได้สำเร็จตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นชื่อดังของเมืองลิเวอร์พูล ยอดทีมแห่งลุ่มแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์ใกล้จะปิดดีลแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีได้แล้ว หลังจากที่พวกเขาทุ่มเงินเป็นจำนวนถึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์หรือ หนึ่งร้อย ล้านยูโรให้กับเบนฟิก้า แต่อย่างไรก็ตาม อดีตมิดฟิลด์หงแดงก็เชื่อว่าทีมยังต้องการนักเตะในแดนกลาง เพื่อลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในซีซั่นหน้า ดาร์วิน นูนเญซนั้นมีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมกับเบนฟิก้า และทีมระดับท็อปทั้งหลายก็ต่างให้ความสนใจในตัวเขา และเขาก็เป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูล หลังจากนั้นผมคิดว่าการหาแบ็กอัพในตำแหน่งแบ็กขวาจะเป็นการดีสำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ซึ่งจริงๆแล้วโจโกเมสก็สามารถเล่นได้ดีเมื่อถูกเรียกลงสนาม แต่ผมอยากเห็นเขาเล่นตรงกลางมากกว่า คาลวิน ฟิลลิปถือว่าเป็นนักเตะที่ดีคนหนึ่งขึ้นอยู่กับค่าตัวของเขา แน่นอนว่าเขาจะไม่ย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งนั่นอาจจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับลิเวอร์พูลและผมยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเดินหน้าทาบจูดเบลลิงแฮมด้วยถ้าโอกาสมาถึง แต่มันอาจจะเป็นซีซั่นหน้า แต่ผมก็จะมีความสุขมากๆ หากว่ามีฟิลิปหรือเบลลิงแฮมอยู่ในแผงมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลโทมัสกล่าวปิดท้าย สื่อแดนฝอยทองเผยเงื่อนไขโบนัสที่หงแดงต้องจ่ายให้กับเบนฟิก้า เรคคอร์ดสื่อชั้นนำของประเทศโปรตุเกสเปิดเผยถึงรายละเอียดค่าโบนัสที่ทางลิเวอร์พูลจะต้องจ่ายให้กับเบนฟิก้าในดีลของดาร์วิน นูนเญซหลังจากเป็นที่เชื่อกันว่าการย้ายทีมใกล้จะเสร็จสิ้นลงในเร็วๆนี้ เบนฟิก้าเพิ่งประกาศว่าพวกเขาได้บรรลุข้อตกลงเรื่องการขายดาร์วิน นูนเญซให้กับทีมยักษ์ใหญ่จากเกาะอังกฤษแล้ว โดยบอกด้วยว่าลิเวอร์พูลยอมจ่ายเงินทันทีเป็นจำนวนเงิน เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท และมีเงื่อนไขที่จะจ่ายเพิ่มอีก ยี่สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ เก้าร้อย ล้านบาท ถ้าหากดาวเตะชาวอุรุกวัยสามารถทำผลงานได้ตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ สำหรับรายละเอียดค่าโบนัสตามการอ้างอิงของเรคคอร์ดนั้นลิเวอร์พูลจะต้องจ่ายเงินทันที ห้า ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท เมื่อถึงเวลาที่ดาร์วิน นูนเญซลงสนามให้กับหงแดงครบ สิบ นัด และหากเขาได้ลงสนามลงเล่นแต่หลัก หกสิบ เกมขึ้นไป เบนฟิก้าก็จะได้เงินเพิ่มอีก สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สามร้อยหกสิบ ล้านบาท ส่วนที่เหลืออีก สิบ ล้านยูโรจะขึ้นอยู่กับผลงานของทั้งตัวนูนเญซและของลิเวอร์พูลตลอดช่วงระยะเวลาที่แข้งวัย ยี่สิบสอง ปีอยู่กับทีม กล้าทุ่มหน่อยดีอาเบอร์ดีนอัพค่าตัวแรมซี่เพิ่มเป็น สิบ ล้านปอนด์สกายสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำระดับโลกรายงานว่าอาเบอร์ดีนทีมในศึกสกอตติชพรีเมียร์ลีกปฏิเสธข้อเสนอแรกจากหงแดงลิเวอร์พูลรองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นล่าสุดที่ยื่นซื้อคาลวินแรมซี่แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลวัย สิบแปด ปี ด้วยตัวเลขเพียง สี่ ล้านปอนด์หรือราวประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทแล้ว โดยแหล่งข่าวได้ระบุว่าข้อเสนอที่ทางลิเวอร์พูลได้ยื่นมาให้ยังดูน้อยเกินไป ก่อนที่จะเพิ่มตัวเลขเป็นมูลค่ารวม สิบ ล้านปอนด์หรือราวประมาณ สี่ร้อยสามสิบห้า ล้านบาท โดยแบ่งเป็นค่าตัวเบื้องต้น ห้า ล้านปอนด์และอีก ห้า ล้านปอนด์สำหรับส่วนที่จะต้องจ่ายเพิ่มตามผลงานในอนาคต เนื่องจากยังมีโบโลญญาทีมในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีที่เล็งคาวินแรมซี่อยู่เช่นกัน เพื่อเป็นตัวแทนของอารอนฮิกกี้กองหลังเพื่อนร่วมชาติหากตัดสินใจขายให้ทีมอื่นแลกกับเงินก้อนโต ทั้งนี้ลิเวอร์พูลเพิ่งจะบรรลุข้อตกลงกับเบนฟิก้ายอดทีมจากลีกโปรตุเกสในการที่คว้าตัวดาร์วิน นูนเญซศูนย์หน้าดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยวัย ยี่สิบสอง ปี ด้วยมูลค่ารวมทั้งสิ้น แปดสิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท โดยเป็นการทุบสถิติเดิมของเวอร์กิลฟานไดที่คว้าตัวมาจากเซาท์แฮมป์ตันในปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์หรือราวประมาณ สามพันสองร้อยหกสิบสอง ล้านบาท จึงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ทางอาเบอร์ดีนที่ได้เห็นข่าวนี้จึงได้ทำการเรียกค่าตัวของคาวินแรมซี่เพิ่มขึ้นนั่นเอง โดยสำหรับลิเวอร์พูลนั้นเสริมทัพในตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์นี้ไปแล้วสองราย ซึ่งรายแรกสุดเป็นของฟาบิโอคาวันโยมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีจากฟูแล่มทีมน้องใหม่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ทางหงแดงคว้าตัวมาได้ค่าตัวรวม เจ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์หรือราวประมาณ สามร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงแดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ
Fuel got me hazy, about to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head.